ตายแสงมึงเบิ่งดูผัวนางนี่แหม จังได๋จังบ่ดีเอากระโดกกระเดียโอ้ยคันผัวจังซี่กูบ่เอาเป็นผัวเด้อเบิ่งดูนี่หาเลาะหาเซินหาเที่ยวผู้หญิงนี่น่ะ
เจ้าอย่าเว้า
โอ้ มันเป็นหยัง
มันเข้าผัวเจ้าหมดแหละ
โอ้เนาะ
โอ้ย มันบ่มีเวียกมีงานดอกซุมนี้น่ะ ตื่นเช้ามาหาสแต็กนั่นสแต็กนี่ เบิ่งโทรศัพท์สั่งเสื้อสั่งผ้าสั่งลิปสติก มันบ่มีเวียกมีงานซุมหมาเนี่ย
เจ้าเว้าให้ไผ
ฮะ
เว้าให้ไผ
โอ้เว้าพื้นเมียบัก โก้เว้าสู่บุญมาฟัง
ติ
อืม อีนางอีน้องมันแฮ่งคักเด้ออีน้องมันหั่นอีอ้วนหั่นน่ะ เบิ่งเบิ่งดูมื้อหนึ่งไปติดขนตามาขนตาย้อยยำๆ ว่ามันหนอนจับตาอีห่านั่นสแต็กได้สแต็กดี
ไอ้เคย
หึ
จะเว้าให้เฮาว่า
บ่น้องบักโก้น้องเมียบักโก้อืม อีเอื้อย
เนี่ยเอ้ย
เออเอออุ้ยอยากได้เว้ยอยากได้อันนี้แหม
ลิบงามงามเออ
เห็นบ่แต่ละมื้อบ่มีหยังนี่สิแนะนำกันส่งเสริมกันอยากได้นั่นอยากได้นี่เบิ่งเงินบ่มีพอแป
เจ้าเว้าให้ไผ
เงิน ฮะ
เจ้าเว้าให้ไผบ่มีเงิน
อันเมียบักโก้กับน้องเมียมัน
ติ
อืม
อู้ขนมมันนี่นะออกใหม่อืมแซ่บแซ่บบ้านมานี่น่ะ
อีน้องมันหั่นอีน้องเมียมันแฮ่งคักหั่นอีห่านั่นอีอ้วนนั่นน่ะ หาแต่แนวสแต็ก เลื่อนโทรศัพท์ไปบ่แคบหมูเออก็ทุเรียน บ่ทุเรียนก็หมูกรอบหมูสามชั้นเนื้อย่างเกาหลีสแต็กลงไปติกูว่ามันกูว่ามันถังแดงกิ้งได้อีห่านั่นน่ะ มันโพดมันโพ
บ่แม่นแหละ แล้วเว้าให้เฮาแล้วนี่นะ
อื้อ อิหยัง
แล้วเว้าให้เฮามันบ่
กูเว้ามึงเลยน้องเมียบักโก้
เออเออ
ติ
อือ
น้องเมียน้องเมียเขาน้องเมียเขา
ติ
อีเอื้อยแฮ่งคักอีเอื้อยนั่นน่ะ
โอ้ยอยากไปเที่ยวตรงนี้เว้ยอยากไปเที่ยวเนี่ยตรงนี้น่ะ
งาม
ตื่นเช้ามาบ่มีหยังดอกซุมเนี่ยหาแต่หม้องไป เบิ่งเงินหายืมอ้อมบ้าน อ้อมนั่นอ้อมนี่เขามาทวงนำผัวน่ะเป็นตาอยากอายอายก็ยังว่า อื้อ
เจ้าเว้าให้ไผ
ฮะ
เจ้าเว้าให้ไผ
เมียบักโก้
ติ
เออเมียบักโก้ ตื่นเช้ามาบ่มีหยังดอกอีปอบนั่นน่ะหาแต่แนวความเก่าความหลังมาเว้าเดี๋ยวก็ว่าผัวมีเมียน้อยเดี๋ยวก็ว่าผัวมีกิ๊กมีกักตื่นเช้ามาหาทางด่าแต่ผัวอีผีปอบนั่น
เจ้าเว้าให้ไผ
เมียบักโก้
ไอ้เคย
อิหยัง
บอกบักโก้หันปะซะเมียบ่ดีปานนั้นน่ะ
มันสิปาอยู่
ว่า
อืม อีฮะ
มันหรือเจ้า
ฮะ
มันหรือเจ้า
ข้อยโอ้บ่แม่น
น่ะ
มัน
โอ้ระวังไว้เด้อ
เว้ามาเนาะโอ้ยคันแม่นอ้ายเด้อโก้เด้อ ยันมันทั้งสองคนลงโต๊ะพู้นนะเออ
สองคนใส่
เมียบักโก้ <laughs> เมียบักโก้กับน้องมัน
เออบ่แม่นสองคนนั่งอยู่นี่ตัว
บ่บ่บ่โอ้ย
ไอ้เคยแต่ว่าฟังไปฟังมาคือเจ้าเว้าให้เฮากับเอื้อยนี่แหละ
สู้เดือดร้อนอิหยังนี่นี่
มันตรงเนาะ
กูบ่ได้เว้าให้สู
มันต่ำแหม
เอาต่ำก็อยู่ซื่อๆแต่แม่อีห่ามึง เบิ่งอีห่ามึง
เห็นน้ำเจ้าน่ะ
บ่รับแล้วก็แล้วบ่แม่นเฮาดอก
อีน้องมันพู้นน่ะอีน้องมันเฮ็ดหน้าขาวเปิ้นเวิ้นลงเฟซ <laughs> จักจักใส่แอปหยังหน้าขาวเปิ้นเวิ้นเบิ่งหน้าว่าซั่นแหล่คือหยัง
บ่แม่นมึงดอกมึงหน้าขาวอยู่
เอ อสิเป็นโพดเป็นโพเที่ยวไปแต่ร้านเสริมสวยอีห่านั่นสแต็กเข้าไปแนวอ้วนๆนั่น
อู้อยากไปเสริมดังอีกเว้ยแซงเนาะมึงว่าบ่
อืม เออปล่อยมันเสริมโลด
แม่นอู้งามงาม
ให้มันเสริมเป็นแม่มดพุ่นดังเฮ็ดดังยาวๆคือพี่นกเชโอพุ่นน่ะ
เอาเขาก็สิเฮ็ดว่ะ
เฮ็ดเฮ็ดคือกัน อืมเอ้ยสิป๋ามันแล้วล่ะ
ป้าไผ
ป๋าเจ้านั่นล่ะ
เต้ วะบักเฒ่า